สวัสดีครับ
บครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยล่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมม่อนเตชินนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมภัควรายุครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โฟกสุธิมาค่ะ
นกศรีสุวิชาค่ะ
อ่าแต่ละคนมาจากซีรีส์เรื่องอะไร
ครับผมก็เราสองคนนะครับมาจาก Mission to the Moon ครับ
ครับ
หรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับ
จันทราใช่ครับ
เพราะว่าเราค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะ อ่าใครจะพูด
สามสองหนึ่ง
น้อง
ค่ะ เราสองคนนะคะมาจาก Your Apple เธอที่รักของฉันค่ะ
อ่า
อ่า
งั้นขอเริ่มจากสองสาวก่อน
ครับ
แสดงว่าอันนี้คือเป็นภาคต่อหรือเปล่าจาก Apple My Love
ใช่ค่ะ
ภาคต่ออยู่แล้วเป็น
เป็นภาคต่อ
อืม
ภาคต่อของความสัมพันธ์ของคริสกับการนะคะ จากการที่เป็นแฟนคลับไปเป็นแฟนคลับ
อืม
แล้วทีเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ
เขามีคำพูดด้วยนะ
เฮ้ยเอ
อมีลูกเล่นมีลูกเล่น
เออ
อ
แล้วทีเนี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์จริงๆแล้วของคนที่เป็นแฟนกัน เป็นเรื่องราวความรักต่อจากนั้นค่ะ
นี่มันบอกว่ามันเป็นตัวภาคต่อจากนิยายมีการเขียนเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนเขียนบทชุดเดิม
คนเดิม
อืม
เขาอิงจากไหนอิงจากอองโฟกหรือว่าอิงจาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไม่อิงจากออกโคกหรอก
จริงเหรอตอนอ่านอิงจากออฟโฟกเหรอไม่ใช่ไหม
ไม่น่านะ ไม่จริง
เออ
ก็เขาอิงจากรูปแบบความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคริสกับการเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปขยายความต่อว่าเขาเนี่ยคนแบบเราอะถ้าสมมติว่าคนแบบเรา
อืม
คนแบบเราด้วย
คนแบบคริสกับการเนี่ย ถ้าคุณการโตขึ้นจะเป็นไงนะ ถ้าคุณคริสเติบโตขึ้นจะเป็นยังไงนะ แล้วความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
เพราะจริงๆ การเป็นแฟนกันของจบ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้าภาคที่แล้วมันก็โอเคแล้วมันจบแบบการเป็นแฟนกันแล้ว แต่จริงๆ แล้วการเป็นแฟนกันมันแค่จุดเริ่มต้นเองนะคะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
แล้วจุดเริ่มแสดงว่าพอจุดเริ่มต้นมันจะต้องมีแบบว่าความสัมพันธ์ทั้งหวานทั้งขมอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
มาหมดค่ะ ตลกปกฮาด้วยล้อเล่น
เอ้า
อืม
ด้วยก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะทุกคน ก็คือครบรถแน่นอน
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนแก๊งพี่จะยังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนี่ไงพี่เขาก็มา
ยังมีนี่ไงอยู่ข้างๆนี่ไง
อ่ะเรียกว่าเรียกว่าเราควบหมดทุกอย่างรับทุกทางเลยพักมอน
ใช่
รับรับทุกทางครับช่วงนี้
ผมเจดฮะ
นั่น
สวัสดีครับผมโตครับ
นั่น
ไหนล่ะ
แย่งกัน
ว่าไงครับน้องการ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โต
ก็นอกจากความสัมพันธ์ของเราแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ของอืมคู่เพื่อนสนิท
แล้ว
อ่าใช
อีกคนนึงที่ตอนนี้เขาก็ก็เติบโตเหมือนกัน
่
เราต้องดูว่าแบบว่าความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงค่ะ
อ่าแล้วแล้วแล้วทางพี่ๆเนี่ยมาป่วนให้เขาดีขึ้นหรือว่าแตก
ครับ
พวกเราสาย support อยู่แล้วครับ
อ๋อ
คือจริงๆ เหล่าเพื่อนก็แน่นอนว่าสาย support อยู่แล้ว
โอ้โห support แล้วก็รวยไปด้วยกัน
แล้วก็ซับน้ำตาไปพร้อมๆกัน
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้เขาบอกรวยอันนี้ซับน้ำตาอ่ะแล้วอย่างนี้เราได้อ่านบทได้อ่านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยคะ
เอาละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
แล้วเป็นไงแบบรอบเนี้ยมันจะซีนหวานมาสว่างกว่าเดิมไหมพี่ออม
มันก็ต้องหวานกว่าเดิมอยู่แล้วค่ะ
เขาถามพี่นะ
อุ๊ย
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ตอบก็ได้
เอ๊ะ
ล้อเล่น
อ่ะตอบ
ยังไง
เร็ว
ไม่ให้เขาตอบ
เออซีนร้อนมันจะร้อนกว่าเดิมด้วยหรือเปล่า
ไง ก็จริงๆ ตอนนั้นมันแค่การ
เริ่มต้น
จีบกันเองนะ แต่อันนี้เราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
ว่า
โอ้ย
มันก็ต้องโตขึ้นหรือเปล่า
เออ
แต่จีบกันก็พัฒนาไปไกลอยู่นะ
เออ แค่อันนี้แค่จีบเองนะคะเนี่ย
แค่จีบกันนะเนี่ย
เออหมายถึงว่าชีวิตจริงตอนนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไปหมายถึงว่าอ๋อเรื่องราวต่อจากนี้เอาผิดไปนิดนึง
อ่า
หมายความว่าเราแบบยังไงมันจะร้อนกว่าเดิมไหมเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอพี่โพ
เอ้า
วายตายแล
ว้
เ
้ว
าว
แฮกแฮก
ออ ขนาดนั้นเลย
ก็มันเติบโตขึ้นแล้วความสัมพันธ์มาพัฒนา ทีนี้มันก็ต้องใกล้ชิดกันมากขึ้น มันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วค่ะ ใช่แต่ว่าเป็นประมาณไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
แล้วรอบนี้คุณกาจะมีโอกาสมีเพื่อนเพิ่มขึ้นไหมคะ
ว้าย
จะจะเฉลยเออมันมีมีแต่อ่าแต่แต่จะมาในรูปแบบไหนเป็น
มีละ มี เอาเป็นว่ามี
เออ
ใคร
ยังไงเนี่ย
เออ
จะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นเพื่อนที่แบบเอ
ดี
ดี
อ
เออพอแล้วค่ะเดี๋ยวหลุด
เอออ่ะเราเราตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วสำหรับการถ่ายทำ
ก็ตอนนี้คือก็เตรียมร่างกายให้พร้อม
เริ่มตัดผมแล้ว
เริ่มเริ่มตัดผมเมื่อวาน
ใช่ เปลี่ยนลุค
เออใช่พี่ถึง
เป็นลุคใหม
เริ่มเปลี่ยนลุค
เรื่อง
ใช
ไง่
่
ทำไมเราถึงต้องรอบนี้แบบว่าเราถึงต้องมาในลุคผมสั้น
อืม เออ
ก็มันเติบโตขึ้นตัวละครมันก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างคนเราเนาะแบบว่าอ่าพัฒนาการแบบมันต้องมีพัฒนาการกัน
อืม
อ่
บ้าง
อ่า
า
แต่ถ้าเรื่องจริงส่วนตัวคืออยากตัดผมสั้นอยู่แล้ว
อยากผมสั้นอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
อ่า
เป็นผู้เดิมค่ะก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาโตขึ้น
อ่า
แล้ว character เขาพัฒนาขึ้นหนูคิดว่าการตัดผมสั้นก็น่าจะเหมาะกับเขาในในช่วงเวลานี้แล้ว
อืม
อื
ใช่
มอาจจะพูดถึงคู่เรามันจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันในรอบนี้มันจะต้องมีการแอบให้กำลังใจกันอีกหรือเปล่า
อันนี้ไม่แอบแล้ว
ใช่รอบนี้เราสองคนจะไม่ค่อยแอบแล้ว
อันนี้เป็นการให้กำลังใจกันจริง
อ๋อเวลาการให้กำลังใจของคริสกับการเขาต้องทำยังไงในเรื่องเออ
ๆเอ้ย
เออ
อ๋อการกอด
อันนี้แบบตัวอย่างตัวอย่างแบบแบบ soft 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 soft
example
ตัวอย่างแบบ pilot pilot แรก pilot แรกเออเรียกได้ว่าจากนั้นก็คือแฟนๆได้แบบเต็มอิ่มแน่นอนรอบนี้
ไฟนัดแรก แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
อ่าเอาแกมาทางของฝั่งคู่นี้บ้าง
ครับ
ครับ
เฮ้ยเอายัง
พี่โตพี่เจดว่าไงคะเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง
ออส
ครับ
แล้ว
เรื่องของเรามันเป็นยังไงมันทำไมดูจากการแต่งตัวมันดูล้ำเหลือเกิน
ครับ ก็เรื่องของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับภารกิจพิชิตจันทราครับ ก็ผมรับบทเป็น
Mission นาวี
ใช่ฮะ
เอ้ายังไง
ครับผมก็เป็นนาวีฮะ แล้วก็
เป็นศศิน
ครับผมแล้วก็เป็นเกี่ยวกับ period นิดนึง ซึ่งแน่นอนละแต่งมาอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยแหละฮะมาอาจจะเป็นอยู่ในอดีต
ใช่ครับผมคือองค์รัชทายาทครับ
นะครับ
นานก็เป็นลูกพญานาคหมื่น
เออ
เออ
ท่านขุนขอรับ
เฮ้ย
ขอรับ
อื
เริ่มเลยเหรออันนี้
มอะไร
ใช่ก็เป็นเกี่ยวกับ period ครับ แล้วก็เหมือนเป็นภารกิจที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องทำให้สำเร็จ
อ่า
ครับ
อืม
แล้วภารกิจนั้นมันจะขนาดไหนคะมันจะต้องแบบแฟนตาซีขนาดไหน
จริงๆเอ่อจริง ๆ มันมีครบทุกรสในภารกิจเลยนะครับ เวลาเราจะทำภารกิจภารกิจหนึ่งแล้วก็ภารกิจนี้แน่นอนว่าคุณจะได้ทั้งความ comedy ความดราม่าแล้วก็ความโรแมนติกมันจะอยู่ในภารกิจเนี้ยฮะ
ทั้งหมด
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมคิดว่าในมันเป็น micro series ใน 10ถึง12 นาทีที่ทุกคนจะได้ดูอะครับ คุณจะได้อิ่มเอม คือใน 10ถึง12 นาทีนั้นอาจจะมีน้ำตาหยดออกมาก็ได้ครับ
เออ
ครับ
แล้วเราจะมีเสียงอย่างอื่นรอดมาไหมแบบเช่นอ้า
ฮะ
แบบกรี
เฮ้ย อ๋
เนี่ย
อ๋อเฮ้ยต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าต้องต้องมีอยู่แล้วฮะ
อ
เพราะเขามาจากไอ้นี่ฮะอดีต
อ่า
ก็จะแบบเฮ้ยอ้ายก็ต้องมีอยู่แล้ว
แล้วเราล่ะคะเราคืออะไรเราอนาคตของเขาหรือเปล่า
โอ้ย ต้องให้เขาตอบแล้วครับ
ก็เป็นอนาคตอยู่แล้วครับ
โอ้ย อ่
เออ
แล้วปัจจุบันนะครับ
า
ก็เป็นเหมือนกันนะครับแน
อ่า นิดนึงนะครั่บ ครับ
แล้วยังไงเอาที่แล้วคุณก็สร้างประวัติศาสตร์แบบในป่า
อืม
สะเทือนไปแล้ว
ครับผม
รอบนี้คุณจะไปที่ไหน
รอบนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ใน
เฮ้ยคุณไม่ต้องจริงจัง
อ๋อ
คุณจะไปทำที่ไหนถล่มเหรอคะคุณพัก
เออจริง ๆ แล้วติดตามที่ ภารกิจของพวกเราดีกว่าครับ
อ่า
เพราะว่าจริง
อ่า
ๆ มันเกิดจากการที่เขามาจากอีกยุคหนึ่งเนอะแล้วมันก็เป็นการข้ามภพมาเจอกัน มันก็อาจจะ
ที่พกไหน
เออ เออมาพบพบพบไหน
แล้วแล้วแล้วเราจะมีโอกาสได้ไปเขาไหมเพราะว่าเขามาขอหารเรื่องเราแล้วเราจะไปขอหารเรื่องเขาไหม
เดี๋ยวไปถาม
เขาพบไหนไม่รู้ค่ะเราพบรักเราพอแล้วค่ะเรา
ฮะ
อุ้ย
เออคุณ
เออ
มีนัดกันก่อนด้วย
เออยังไงล่ะเขาพบรักแล้วเราพบอะไร
เราพบเจอนะ
เอออะไรอ่ะ
ท่านคุณขอรับ
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ยไปหมดแล้ว
เนี่ยแหละตอนนี้เราเจอ
อาศัย
ไม่มันเป็นหมวก
ไม่
พี่ว่าทำดีๆพี่ว่าทำดี
อ๋อ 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 ไม่ ไม่ใช่นะ
เออ
อ๋อ ขอขอโทษ
เราให้เกียรติการสัมภาษณ์นิดนึง
อ๋อ
อย่าขำสิ
เออมันกำหมัดอยู
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้
่
นึกว่าที่บางหมวกครับผม
สนุก สนุกแน่นอนอ่านแล้วก็รู้สึกแบบว่ายังไงก็สนุก
ครับ
อ่าแต่ทางทางฝั่งนี้เขาบอกซีนร้อนของเขาก็ร้อนแล้วซีฝั่งเราซีนร้อนมันร้อนไหม
เราไม่ร้อนเราเรียกว่าลาวา
อุ้ย
มันจะปะทุขนาดนั้นเลยเหรอ
อุกับ โอ้โห
มันจะมีอะไรไปได้มากกว่าที่เคยเป็นอีกเหรอ
อ๋อไม่มี
โอ้
อ๋อ
อย่า
ไม่เป็นอะไรเป็นอะไร
แหมแล้วก็เต็มที่ครับผม
ไอ้หรอว่า
เออเพราะเรา
รับรองว่าจะจะมีได้ได้ได้มีรอยยิ้มในการดูแน่นอนครับ
ครับ
รอยยิ้ม
ขนาดสัมภาษณ์อยู่ คุณยังมีรอยยิ้มเลย
ๆยังมีรอยยิ้มเลย
รอยยิ้มอะไรอะพัก
ยิ้มมุมปากครับผม
ไหนยิ้มยิ้มใหม่
ครับผม
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นซีนน้ำตรงน้ำตาของเขาบ้างไหม
มี
โอ้โห ผมบอกเลยว่าน้ำตาเหมือนน้ำท่วมในเรื่องนี้
โอ้
คือใน 10ถึง12 นาทีที่คนจะได้ดูอะผมอยากให้แต่ละซีนก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ด้วย
เช่น
หมอน
อะไรอีก
ทิชชู่
อะไรอีก
ถังดับเพลิง
เอ่อ อ่า
โอ้โห
ตัวพี่ว่าเรา
ยังลาวาอยู่
เออเราดับมันดับดับลำ
ไม่ใช่ฉีดที่พี่ถอดเสื้อมันร้อน
มันดับเราว่าไม่ได้นะ
อ๋อ
อ๋อ
เอาแล้วถังดับเพลิงมาไง
เออ
ก็ฉีดแช่แข็งไว้ไง มันร้อน
อ๋อ
เอ
มาก
ครับ
อแล้วมียังไงอีกคะเตรียมแค่นี้เหรอ
ผมว่าเตรียมประมาณนี้ดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
ที่ประมาณนี้
อ่ะสุดท้ายให้บอกหน่อยสิให้นิยามซีรีส์เราหน่อยสิ spoil แฟนๆคนละหนึ่ง
โอเค
เป็นเป็นคำสร้อยที่
อ่ะก็สำหรับซีรีส์ของพวกเรานะครับ มันเริ่มมาจากคำสร้อยคำหนึ่งที่มันบอกว่าความตายตายได้สองแบบครับคือตายทางกายกับตายทางความทรงจำนะครับ
ครับ ครับ ไกลด้วยความทรงจ
ซึ่งการตายแบบใครสักคนหนึ่งเขาจะตายแค่อย่างเดียวครับ แล้วเขาต้องทำภารกิจหนึ่งให้สำเร็จ เราก็เลยได้เจอกันครับ แล้วก็มันจะจบยังไงเป็นยังไงให้ติดตามที่ภารกิจพิชิตจันทราของพวกเราครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง
ำครับ ครับ
Mission to the Moon ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ครบรสในในซีรีส์ของเรานะครับครับ
ใช่ครับ ครับ
ความโฟค่ะ
อ่ะใครก่อนดี
เป็นไงคะแอปเปิลแอปเปิลรอบ
เอาพี่ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
นี้จะเป็นยังไงคะ
ก็ Apple รอบนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เราเสิร์ฟทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าจะเสิร์ฟ
มาทุกสายพันธุ์
มีกี่รสก็เราคอยดูกันค่ะ
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวเคี้ยวให้เลยค่ะ พี่พี่รอกลืนอย่างเดียวพอนะคะ
น่าน อืม
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ะ
สับปะรด